สวัสดีครับโอ้วันนี้ครับเจอผมครับ พี่บิ๊ก แสนดีครับอยู่ใน PE หนึ่งนะครับ ของเกม Minecraft นั่นเองนะครับ
ไม่เราตกน้ำ
ก็เจอ ลูกไม้นะครับ มันก็มาเล่นสองคนนะครับ มันจะมีคนน้อยไปหน่อยแล้วกันนะครับ
โหลดมาเล่นกันดีกว่า
จะไปล่าของในถ้ำนะครับ
โอ้โหเดินเร็วมาก
นี่ครับ เราก็จะมาล่าของถ้ำนี้เลยนะครับ ไม่รู้เลยว่ามันจะมีอะไรบ้าง จากถ้ำไหนยังไม่รู้เลยนะครับ
ชีวิตไปไหนเนี่ย ตามไฟไปใช่ไหม ผมจะไม่มีที่ขุด
แบบนี้ผมมาโกงแค่ แบบมีดขวานแล้วก็ชุดเกราะแล้วก็บ้านนี่เฉยนะครับ
ขอขอไปขอไปเอานะกันนะเดี๋ยวนุ่นตามไฟไปนะ
เอาเลย
เอาที่ขุด
ไม่มี
เอาไปตัดไม้
ที่ อ๋อ
ไปกันนะ
อืม ขอเวลานี้นะครับ
เดี๋ยวตามไฟไปนะ
เจอฐานครับ เราต้องขุดครับเราไม่ใช่คนรวย ไม่สวยก็ไม่หล่อครับ ไม่ขุดหินต้องแจกที่ขุดหินด้วย
ต้องขุดไม้เยอะๆเลย เผื่อเราหลงทาง
ไอ้สัตว์
มาทำไมวะนะ
ใครด่ามึง ขุดมึง เออ
ต้องตัดไม้เยอะนะ
แล้วก็มึงดิ
ตัดไม้เยอะเลยแหละเผื่อเผื่อไม่มีใคร
โอ้โหนะครับ โอ้ยโอ้โห
เป็นไร
มันก็แรงอยู่นะครับ อืมขุดมาแล้ว นั้น กู เอ๊ะบอกแค่นี้แหละกูได้หลายละ รีบไปล่าของอีกแล้วเดี๋ยวมืด
ไม่มีที่
พี่บี้แม่งหลังซะด้วย
เดี๋ยวนุ่นตามไป
โอ้โห แต่ว่านะครับถ้ามีเสียงรบกวนเราขอโทษทีนะครับ โอ้
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เข้าไปในถ้ำ
ยังมีทำล่างอยู่โอ้โห ทำซับซ้อนมากครับ มีถ้ำล่างอีก
โอเคตามให้ไป
มีถ้ำล่างอีกเหรอ โอ้โหมีทำลายเลย เออเข็มทิศก็ไม่มีเว้ยแทงแม่งก็ ยิงคำหยาบนิดนึงครับโอ้โห ลงมาแล้วครับเอ้ยเจอของดี
ตามไฟใช่ไหมครับ
เราจะมึงเลย รับรองกูไม่ออกไฟทั้งหมดแน่เพราะกูเจอของดีแล้วสอดเลย
อืม ทำไมอ่ะ บิ๊กเขาทำรางนี่ใช่ไหม ใช่ไหม
ตามรายชื่อเนี่ย
เราไปทางไหนต่อ
ตามรายชื่อมาเลย ออกจะมืดหน่อยครับเอา
เราเราจะมีหลุมแบบนี้ใช่ไหม
เออกระโดดลงมาเลยหลุมนั่นแหละ
เราจะถึงละ
ครับ โอ้โห
มี มีมีมีกล่องครับมาอยู่
อยู่ตรงนั้นนะ
ตอนนี้เข้ากันดิ
อืม โอ้โห มึงพูดถ่านหินไปได้
เผื่อเผื่อไฟหมดนะ
เออมันเหลือสี่แท่งแล้ว นี่ครับโอ้โหได้เหล็กหลายมาก
แล้วถ่านหินอยู่ไหน
ผมคงจะไม่ต้องโกงแล้วครับ เออ ครับ โอ้ยเกลียดเทเนาะ
นึกก่อน ขอ
เออ
ขอขุดอันนี้ทิ้งก่อน
เออคุณไปเดี๋ยวมึงค่อยตามไฟขึ้นมา
ได้
ครับ เป็นที่หนึ่งครับก็ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ครับ เอาเอาพาวแค่ตะลุถ้ำนะครับ พี หนึ่ง พี สองมีอะไรเยอะแยะครับ ไอ้สัส มันตันมั้งวะเนี่ย
ฟังเหรอ
เออ แม่งจะได้ของดีเฉยเลย
ทำตัน
อืม
แล้ววิ่งออกมาจากอีกรูนึงด้วย
โย มีสามแท่ง จะเอาจังใส ผมจะไม่ยอมกลับบ้าน เออวิ่งต่อโอ้ยเหี้ยในน้ำปลุกไฟไม่ได้โอ้ยเชี่ยจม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 
จมน้ำ
ทำไมน้ำมันลึกขนาดนี้วะ เฮ้ยโอ้โห ไม่กอด
มีอะไรบ้างเฮ้ย
เออ
เอ๊ะ ต้องใช้อะไรขุดวะ
โกงก็ไม่โกงครับ อุ้ยเจอน้องทองด้วยโอ้โห
น้องทอง โอ้มีน้องทองด้วย
เดี๋ยวพี่ทำเอง
มีไม้ไหม เดี๋ยวให้
มี อันนี้ครับถ่านหินมา เอาแค่นี้พอแล้ว
ทำเห็นกำลังขุดอยู่เนี่ย
เดี๋ยวไม่มีถ่านหินสักแผ่นเลย เอาละครับผมไปสำรวจเรากัน
ที่ผมตามชีวิตไป
เออทานหิน
ไม่เผาตั้งแต่นานแล้วนะ
เก็บเก็บเก็บ
ลงมาในหลุมนี้ใช่ไหม
ตามรายชื่อมาเลยหนู แต่มันอยู่ตรงที่มันเผาถ่านหินได้พอ
ไหนวะพี่บิ๊กไปทางไหน ทางนี้ใช่ไหม
อยู่ตรงที่ เผาถ่านหินเนี่ยตรงนั้นแหละ ที่วางถ่านหินไว้อยู่เออที่เผาถ่านหินไว้อยู่ เออที่เผา ใน
นะ
เข้าใจว่าตามรายชื่อนะ
เอาเห็นละนะ
เออนั่นแหละ ที่ออกไป
ทอง ขุดไม่ได้หรอก
เดี๋ยว เราค่อยไปขุดลึกอีกที
วันนี้ช่วยหาเหล็กมาไหม
แล้วก็ เอาชิ้นน้องทองอีกแล้ว เอาหยุดแค่เท่านี้แล้วกันนะ เดี๋ยวกลับไปเอาของก่อน เดี๋ยว วิ่งวิ่งวิ่ง
เหล็กโห
คุดเถอะไอ้น้องลงน้องเล็กอะ
แล้วก็เอาไปเผา
เอาเชี่ยกูเจอทองนี้เอาเฮ้ยแล้วทางทางไหนวะ เออเจอแล้ว
พี่บิ๊กลงทางเหรอ
โอ้เล็กเล็ก ชิดเคมึงได้ให้กูแค่นี้เอง
อะไร
ไม่มีอะไร
เดี๋ยวผมเอาเหล็กให้พี่บิ๊กก่อนครับ
เอ้ย
เฮ้ยไม่ใช่ หิวขุด มือมันลั่นนะครับ เป็นเหล็ก
อือหือเจ้าจังใส จะเอาใสจะเอาจังใสโอ้ น้องทองจ๋า
เยอะไหมน้องทอง
ไม่เยอะหรอก
เป็นล้านเหรอ
โอ้ไม่นะผู้ที่อาจจะเต็มไปได้ไม่นะ
เลี้ยวเผา
เอ่อ
พี่เผาอะไรอยู่
นั้นผมก็ขอจบการถ่ายทำเพียงเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยนะครับ ก็บ๊ายบาย